ดีดีดี4 ศอก 1 วาเก่งมาก20 วา 1 เส้น400 เส้น 1 หยุม อะไร400 เส้น อะไร 1 หยุม 1 หยุมภาษากลางมันไม่มี 1 หยุมไม่บาทหลวง เรื่องว่าเรือ 1 หยุม 1 หยอมหยอมก็ไม่เล่นหยุม นะ400 เส้นเป็น 1 หยอมไม่ใช่หยุม หยุมมันไม่มีภาษากลาง อ่านได้ตอบให้มันตลอดสิแต่ไม่ได้ก็ไม่มีคะแนนนะ400 เส้นเป็นอะไรไอ้ไรดอก 1 หยอม นายทองมาพูดอะไรไม่ครับแกถามผมแหลงเรื่องนี้ครับ400 เส้นเป็นอะไรนายแก้ว 1 หยอมอะไร 1 หยอม เสียใจนะนายเอกนะพี่ชายเธอเรียนไม่ได้หรอกแกตอบไม่ได้เนี่ยโถ่เอ้ยเรื่องแค่นี้ 1 โยชน์ 1 โยชน์ฮะ หนึ่ง เป็นกฎระเบียบของทางวิทยาลัยนะไม่มีการบอกลอกเลียนข้อสอบมันจะทำให้เกิดผลเสียใน เอกเนี่ยเธอจะไม่ได้เรียนนะเป็นการทุจริตนะไปบอกข้อสอบก็ได้เหรอ นี่ฉันถามนายแก้วขอโทษครับอาจารย์ผมอยากให้พี่ผมได้เรียนไม่ได้ เท่าไร400 เส้นเป็นอะไร ถูก เดี๋ยวกูไปตามให้น้องเอก ลาครูไปเยี่ยวก็ว่าเพื่อ ครูครับขออนุญาตไปเยี่ยวไปเยี่ยว มาไปเยี่ยว ก่อนอนุญาตครูครับขออนุญาตไปปักกวา ใช่ปักกวา ปักกวา เห็นครูบ้านเราเวลาวันเบอร์หก ใจว่าปลื้อนี่ไงไปปีนนี่ คงแกกิดอย่างแกใจเบอร์นู่น ไปปักกวาครูครับทำไมขออนุญาตไปปักกวาอะไรปักกวายังไม่รู้ได้ต้องแหนพิษเป้เว้ย แล้วตามเราซอยกันแล้วไปแบบไปเยี่ยวไปปัสสาวะปัสสาวะไม่ใช่ปักกวา ไม่รู้เล่นบ้านเราครูบ้านเราเวลาวันเปียเจ๊ใจใจก็ซื้อได้ฟรีดิ นั่นหนังวัวกุ้มวัวไปแล้วมีกันเบอร์กินครูกับขออนุญาตกลับบ้านอย่ากอเลย โอ้เปล่านักเรียนเดินโอ้ไปไหนอ่ะรับบ้านเลยตอนนี้ครับรับบ้านรับบ้านรับบ้าน โป่ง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 เก่งว่ามึงวีมือต่อบัง นี่ไปที่มาครับ เจ๊รอยเจน1 โยชน์ 1 โยชน์ 1 โยชน์ครับอะไร 1 โยชน์ ที่รอยเจนฉันยังไม่ได้ถาม ใครบอกมาน้องเอกเป็นไงนายเอกขอโทษครับอาจารย์ไปนั่งไปนั่งไม่ได้เรียนไม่ได้เรียน ไม่ได้เรื่องเลยเอานายทองก็มา ช่วยไม่ได้นะเพื่อนนะปีหน้าค่อยเอ็นใหม่ก็แล้วกัน ทีนี้คุณตกไปซะแล้วเสียใจนะเพื่อนก้อยควันของเราเซ่ สวัสดีครับอาจารย์อาจารย์จะเรียกนกกรงไหมครับ อะไรนะนกกรงว่าจุกครับ นกกรงว่าจุกวันผมมีสองตัวอะไรนกกรงว่าจุกรองเพราะจังเลย ไอตัวนึงหลอกแบคทีเรียตัวนึงหลอกเลี้ยวตีแควก นกกรงอะไรนกกรงกระจกครับ <laughs> อาจารย์ครับไก่จนกับนี่นะด้วย น้ำผึ้งยวงน้ำผึ้งยวงแต่ไหมกันอาจารย์ มันไม่เกี่ยวกันนายทองต้องสอบไอ้เรื่องอื่นไม่ได้เกี่ยวข้องทั้งสิ้น นายทองจะนำมาเพื่อความกตัญญูเอามาฝากครูนั้นได้ผมชอบได้ไหมไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกันแล้วนกกรงกระต่ายไม่เลวผึ้งยวงกวนใจกันแล้ว อย่าอุบาทเจอนี่ไงเลย กี่เลวเลยตายแล้วนะผึ้งยวงกระต่ายกันแล้ว นกรู้จุกนั้นเดี๋ยวเลือดตวงหยกรองกกที่กลางเกิด เอานายทองนั่งให้เป็นระเบียบเรียบร้อยดิ ความเป็นระเบียบเป็นสิ่งสำคัญ นายทองจะเรียนวิชาอะไรช่างยนต์ช่างเครื่องหรือจะเรียนช่างไม้ช่างตัดผม คนเรานี่แกครูตามต่อไปเร็วต่อไปเร็วก็เธอมีความรู้เรียนอะไรนายทองช่างเครื่องกับช่างเครื่องต่อไปนี้ตอบมีคะแนนทำไมต้องคิดเรียนช่างเครื่องเพราะเครื่องมันสิ่งสำคัญครับคนเราดีจะดีไม่ดีอยู่ที่เครื่องครับเครื่องเป็นตัวประกอบครับถ้าเราไม่มีเครื่องความสำเร็จจะไม่เกิดขึ้นประเทศชาติเราจะดูด้วยเครื่องครับอยู่ด้วยเครื่องครับอาหารการกินทุกอย่างนี่ครับนี่ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งของชีวิตมันต้องใช้เครื่องครับทำไมต้องใช้เครื่องต้องแกงครับต้องแกงครับ ต้องแกงครับถ้าไม่มีเครื่องเราแกงไม่ได้ครับผมต้องเรียนช่างเครื่องครับบางครั้งบางคราวเราต้องเททิ้งนะนะครับนะเราต้องเรียบระเบียบของการแกงเดี๋ยวฉันจะถามก่อนไม่ต้องถามกับพวกเราเครื่องครับ ไม่ต้องถามกับเรื่องนี้ผมเคยแกงมาก่อนครับ เครื่องนี้ประกอบด้วยอะไรประกอบด้วยครอกปฏิตั้งครับซากไปอยู่ข้างบนเหรอติ้มเครื่องอยู่กลางครับ คนเรานี้ถ้าคิดจะใช้เครื่องยนต์เครื่องยนต์ไม่ได้กับเครื่องติ้มกับ เครื่องยนต์แพทกับเครื่องยนต์ไม่ได้กับแบบว่ายนต์มันต้องยนต์มากกับครูก็ใจเรื่องเครื่องยนต์นี่ นายทองนี่คิดว่าเครื่องคิดแล้วกับว่าเครื่องนี้เครื่องแกงส้มเครื่องแกงถีหรือว่าเครื่องแกงคั่วหรือว่าเกี้ยวว่านเครื่องแต่ละชนิดก็เรียนกันครับกันนี้กันในบ้านผมนี่กับผมต้องเรียนจากเครื่องว่ามีงานอยู่บ่อยกันนี้งานจบวันนั้นเดี๋ยวจะหยุดก่อนไม่ต้องหยุดครับหยุดไม่ได้เพราะว่าคนมาหาในงานครับฉันบอกให้นายทองหยุดไม่ต้องหยุดครับเพราะว่าการเครื่องหยุด รู้มากเนี่ยไม่ต้องเรียนจบแล้วแกก็ไม่ต้องเรียนเลยไม่ต้องเรียนเลย เรียนเลยตอนไปเรียนจะไปต้มไปโยงเรียนเจ้าวันครูจะเอามาจ้องบานเลยแล้วไม่ให้ไปตั้งแต่วันนั้นเลยเรียนจบกินจอก็ทำคลองเลยกู โถ่เฮ้ยพี่ทองเนี่ย ทั้งสองคนนี่ไม่ได้เลย นายทองก็ไม่ได้มีความรู้นายแก้วก็ไม่มีความรู้อาจารย์ก็ไม่มีวิธีอื่นไหมล่ะนอกเหนือไปจากความรู้ไอ้อย่างจะมาตอบอย่างเนี้ยความรู้ก็เรียกความรู้พิเศษมีบ้างไหม เป็นนักกีฬาเป็นนักร้องเป็นอะไรต่ออะไรเหล่านี้หรือเป็นนักอะไรเนี่ยอ๋ออาจารย์ครับผมเป็นอยู่นักอะไร ผมเป็นนักแสดงศิลปินพื้นบ้านเป็นโดราเป็นมโนราครับดีถ้าว่าแสดงได้ถูกแบบถูกเกณฑ์บางทีอาจจะพิจารณาให้ศึกษาได้ ได้ผาแล้วต่อคือ ผมก็อยากไปแต่งกายอย่างนี้อ้าวมีเครื่องแต่งกายมาด้วยกับเพราะว่ารำก็ตั้งมาลอดตั้งเลยนี่ เพราะว่าจนกันจะลาดได้ก็รำกันได้จริงไหนครับ เราก็ต้องแลกก็มาอาจารย์ไหนลองดูดิ โอ้แล้วว่าโอ้ โอ้ นายทองเข้าใจไหมไหนลองช่วย ชี้แจงให้ฟังหน่อยดิบอกให้ฟังหน่อยดิเขาว่าอะไร ตอนนี้นวลนางมโนรากำลังแต่งเนื้อแต่งกายครับ ต่อไปนี้ท่านจะได้ชมมโนราแก้วน้อยอัศวินหัวมันหมอกนะครับ เป็นศิษย์น้อยของเสน่ห์ดาวรุ่งพุ่งแรง ถ้าว่ากลอนหนักเล่าเลย ให้พี่น้องได้กว้างนานๆได้ดูราที่ ใจนางเหมือนอย่างต่างรถอะไรอ๋อไม่ต้องกันไม่ต้องลืม ไม่ได้รำดีแล้ววะ ลมวาวนาวจอดที่สาวนอนกอดมอนนั่นแหละ กอดมอนเป็นไร แล้วทำไมต้องเต้นด้วยตาลายไม่ต้องก็ได้ครับ ลมวาวนาวจอด นอนกอดมอน ลมลาวนาวอนที่สาวมันนอนหนาวอัลลอฮ์ เมื่อคืนน้องควันเล่นใจเบา นอนแก่หนาวพอเช้าชื่นใจ เบาในละน้อง เบาธรรมศาสตร์ก็เคยเขียนจดหมาย ก็อยากได้ไม่รู้ว่าทำไรอ๋ออย่าตอกร้อนเลย เบาเบาจุลากางาน้องไว้ไว้ ไม่เคยรักใครเพราะน้องใจควันตองไปแม่เจ้ากิ่วกั้วไปลงเรือตาประจันเอ้ ขึ้นลงทุกวันจนใจนั้นรักร้อน ออกได้แล้วล่ะ ว่านานกาจาเดี๋ยวคนว่างว่างนอนอ๋อคอยต้องก้อนดอกลำโจ แล้วโยเหมือนแมงดากี้ควาย นางเวอนาง โอ้นั่นเหรอมโนราใช่ครับอาจารย์ งอแล้วว่าโอ้ เจ้ารักนาเจ้างาม งามเอ้ย โอ้นี่มโนราครับ จังงามเว้ยโนรานี่สวยจังเลย ดีครับผมเป็นนักข่าวนะ ไม่อะไรจะขอถ่ายภาพมโนราสักหน่อยได้ไหมเนี่ย ได้คุณจะทำอะไรผมจะอัดขนาด200 นิ้วนะครับแล้วจะแจกกระจายไปทางฝ่ายการเกษตรให้ทั่วประเทศโดยเฉพาะคนที่ทำไร่ทำนาเพื่ออะไรครับเอาไปแขวนในนาผมคิดว่านกคงไม่ลงกินข้าวแหม โจมเอ่ยโจมงามอารามแต่แลตะลึงนึกไม่ถึงเหมือนแมงดาขี้ควายหอกงอนหอกงางห่างใจอยู่ใต้จับได้ไปกวากแม่มึงจักตัว ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ ผมแล้วเรามันเป็นดาขี้ควาย ดูแปลกดีในแก้วนี่เคยแสดงฮะพี่แก้วก็มีเชื้อสายครับทางใต้นี้ก็มีเชื้อสายมโนราครับผมเคยแสดงครับไหนๆเอามันเป็นแบบเป็นฉบับดีๆแล้วนายแก้วไหนจะได้ฝึกให้ทางวิทยาลัยเนี่ยเด็กในทางถิ่นอื่นก็ได้รู้มั่งแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมนี่ผมได้เรียนดูก่อนว่ารู้เรื่องแค่ไหน มาแต่ต้องช่วยเพราะว่าโนรามันต้องมีลูกคูไหมลูกคูมันทำไม่ได้ ฉันจะมีเบี้ยเลี้ยงนะทางวิทยาลัยก็มีเบี้ยเลี้ยงไง อาทิตย์ละ500 บาทนี่นายแก้วก็ได้เอาไปใช้พี่แก้วผมได้อาศัยด้วยแหละนี่แหละได้กินอยู่กับโนรานี่แหละ กันนี้ต้องเป็นลูกกูเราแบ่งให้มั่งเดียวเลยตกลงกันก่อน ตกลงกันก่อนว่าจะเอากันยังไง ให้ลูกกูได้ อร่อยกระทอง100ไม่สนใจเลย ไม่สนใจเพื่อนนู่นน้องเอกแล้วไม่สนใจเลย100เราไม่สนใจเลยโนราไม่มีลูกน้องคุณจะเล่นไม่ได้เลย นี่ ลูกน้องมันต้องใหญ่ว่าไหนว่าดิ ง่ายว่าหรือมึงแล่ลูกแจดอกแจนหัวใหญ่ว่ารถแทรกเตอร์ไอ้บ้านหลวง รถแทรกเตอร์ไม่มีดอกแจก็รู้จะติดไม่ได้เลย นี่ดี เลยรถตารถนั้นถ้าไม่มีกระเป๋าไม่มีลูกน้องไหนว่าทำไม่ถูกจอดจอดใต้เด้อจิตใจกันไปเลยเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งออกไหนว่าอยู่ปัจจัยกับตั้งลูกน้องนะเว้ย เงยครูใหญ่แต่ครูใหญ่กับป่านโรงไม่ไปไม่ใจได้ซ้อนเรือเข้าโรงเรียนไม่ได้เลยลูกใจยุ่ยป่านโรงแต่ ไม่สนใจนะฮะป่ะ โถ่ให้พี่แก้วให้แกไปก่อนนะพี่ทองนะ ไอ้เอาเท่าได้490ป้า500 400ก็ทิพกาตัวนะกาเลี้ยงดูอีกที่บาทเขาไปต่างเพศนะกัน นั่นแหละไม่สนใจ อ่ะไหนลองดูนี่หน่อยแก้วจัดรำคาญจริงแต่รับตู้ไม้ไปบายโดรานแก้วนะสมัยนี้เด็กไม่ค่อยนิยมเพราะอะไรเพราะคำโดรานะมันหมดสมัยเลย เดบาวจะตำนะน้องจะทำเป็นปลาลาเด็กมันไม่รู้จัก แต่เด็กก็เอาธรรมชาติใจไม่จมเอ็นจาง เดินทางจางจูห่วงอานัด คนถ้าเดินนัดมันจางจูห่วงก็ความนิ่มนวลแต่วันนี้จางมันไม่มี โอเดทำนาจางนี่จูห่วง เอ้ยเดินนาดน่วงปลายแกนโอนกแกกตามมันก้าวเด่นโอทำเป็นแผ่นป้าลา อันว่ามันช่วยเลยแต่เด็กสมัยนี้มันไม่รู้จักจางน้อยที่ได้เดินจูห่วงเวลาเพื่อนนกแกกเตาต่างประเทศไม่เลวยังแต่นกเอียง กรอนดูหน้านี่ต้องเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมเพื่อโอ้นะจางจูห่วงไม่มีเราทำจริงเด็ดจู้ไกลๆจางไอ้รอยโอ้แมคโครขุดดินเลย โอ้ทำเป็นแมคโครมันขุดดินโอ้แล้วตักดินใส่ติบโลไอ้โดโดรถดำมาจอดรอเต็มมาแล้ววิ่งปลอไปต้มนะ มันต้องพันนาน ใช่ไหมเราได้คนที่เข้าใจ ป้า เข้าใจไหมใหญ่ ออนเดตำกาวามันบิดนึงอร่อยโอนี่ออนด้าไม่น้อยแซงไปด้วยรอย30โอยามางามาไกลลิบบิดอร่อย50ไปจนผ่านมันต้องปั่นนาน ไว้ร่ำต่อแม่มไทยด้วยกัน อันนี้มันก็เก่าเร็ว มันต้องเอากล้องไหมก็มึงบอกผมมึงขึ้นไปตีวันเดียวกันเดี๋ยววันนี้ก็เขากันแล้ว วันนี้มาจากกลางปูไม่ได้กับยาเอาอะไรกันแล้ว นี่ก็อนุรักษ์กล้องเขามันนี่ไอ้ตำจิบรอต้มหน้าแน่เรื่องนะ เอานายทองเป็นลูกน้องก็ต้องตามนายหัวดิ ไม่ตามนายหัว <coughs>